รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แชมป์จัดไป วันนี้บุกท้าดวลวอลเลย์บอลกับนักตบสาว บี จี วี ซี และเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
เอาชีวิตรักตัวเองมาจนมาได้ดีในเกมวอลเลย์บอลนะครับ
มันสะใจดีอะค่ะ
ถึกมากนี่คือฟันอันงดงามที่พังพัดลมในวัดมาแล้วนะคุณผู้ชม
ทั้งหมดนี้ในรายการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พีรพลครับ
และวิววงชนกกันกลับค่ะ
ทุกวันอาทิตย์บ่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมครับเจอกับเรานะครับในรายการแชมป์
จัดไปค่ะ
วันนี้ผมอาจจะเหงื่อออกเยอะหน่อยนะครับ
ใช่ดูการแต่งตัว
เพราะวันนี้เราจะมาดูกีฬายอดฮิตคือนอกจากฟุตบอลแล้วต้องบอกว่าวอลเลย์บอลสาวของประเทศไทย
ค่ะ
เจ๋งจนต้องจัดไป
ใช่แล
เพราะมาวันนี้เธอเก่งเธอสวยเธอดังเธอมีเสน่ห์
้ว ค่ะ ใช
วันนี้เราจะมากันที่สโมสรอันดับหนึ่งของประเทศไทยคุณบิวครับ
่ ค่ะ แล้วพูดถึงเนื้อพี่แชมป์เขาเพิ่งได้แชมป์สโมสรวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบห้า
ครับ
ล่าสุดเลยเพิ่งได้แชมป์มาด้วยอ่า
ก็คือทางด้านของบางกอกกลาสวอลเลย์บอลคลับนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ที่นี่มีดียิ่งกว่านั้นก่อนที่เราจะเข้ามาในสนามกีฬาแล้วมีอะไรอีก
คือผู้หญิงไงต้องเรื่องกินอยู่แล้ว
แน่นอน
ใช่แล้วค่ะก็ผ่านมามีร้านอยู่ร้านหนึ่งน่ารักมากผู้หญิงก็น่ารัก
อ่า
ร้านก็น่ารักนั่นก็ชื่อร้านชื่อว่า The Rabbit Restaurant นั่นเอง
เป็นภัตตาคารกระต่ายคือเสิร์ฟเฉพาะเนื้อกระต่ายเท่านั้นนะครับ
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่
่ มีอาหารทุกอย่างแต่ว่าเป็นของทีมนี้ไง
อ๋อคือบางกอกกลาสเนี่ยมีทีมฟุตบอลอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีทีมวอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลด้วยสองอย่าง
แล้วก็มีร้านอาหาร
อืม
มีครบวงจร
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ไม่ใช่เท่านั้นเห็นบอกว่าพี่แชมป์จะพาไปทานด้วยนี่
ครับผม อืม ถูกต้อง
พี่แชมป์ขาไปทานด้วยได้ไหมย่อ
ได้แต่ว่าเธอต้องไปซ้อมก่อนเธอไปซ้อมก่อนเดี๋ยวพี่ไปกินก่อนเพราะว่าวันนี้ผมอยากจะให้ดูครับว่ากว่าที่คุณจะเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียคุณซ้อมยังไงและอาจจะต้องอาจจะต้องมีคนที่แบบกล้าๆสักคนหนึ่งอะนะ
อะไรต้องมีแต่ด้วย ก็ได้ แน่นอนเขาต้องมาอยู่แล้วคนนั้นน่ะที่ขาเขาเป็นเกาอะ
อืม อ่าอ้าวมาแล้วครับ
เดี๋ยวบอกเกามันจับแรงไง
เอ้ยสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
เฮ้ยจับไปดีจับไปดีจับไปดี
สวัสดีครับน้องวีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับผม
หนูอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
โจโจ้จูดุยวันนี้คุณผมมีภารกิจหน้าหนาให้คุณหน่อย
ทำไมอ่ะ
ไหนลองจับได้ว่าหน้าว่าหน้าเขาเป็นไง
stop
ไหน
ซ้าย
ห้ามจับ
เราไม่เคยจับแบบนั่นไง
โอ้ย เมา
ผมต้องการตอนนี้มีคนอยากรู้เยอะมากว่าแบบเฮ้ยมีความกล้าแบบนี้กรุณาไปซอกแซกในชีวิตของ
ว่า
เออ
สาวๆเขาหน่อยนะ
เขาจะไม่ว่าอะไรผมใช่ไหม
ไม่หรอกมั้ง
ก็ ก็นั่นเลยส่งคุณไปไง
โอเคได้ถ้าอาจารย์สั่งผมก็เต็มที่อยู่แล้ว
อ่า
จัดไป
อ่า
ฉะนั้นคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะมารู้จักกันนะครับกับสาวสวยไปซอกแซกในชีวิตไปดูการซ้อมกว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียวันนี้ใน week นี้อะไรน่าสนใจ Hot of the Week จัดไป เรื่องฮอตที่แชมป์อยากจะจัดไปสัปดาห์นี้คือการโชว์เทพครับแหมมีการโชว์เทพกันเยอะนะฮะโนวัคจอโควิช นักเทนนิสเบอร์หนึ่งของโลกชาวเซอร์เบียมีคนถ่ายคลิปเขานะครับตอนที่เขาซ้อมและนี่ฮะเป็นคลิปของเขาที่เขา no look backhand โอ้โห ดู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 กันชัดๆครับคือเป็นการตีแบ็คแฮนด์แบบไม่มองลูกเทนนิสนี่แหละครับเขาเรียกโชว์เหนือโชว์เทพ คุณผู้ชม trick shot หรือว่าช็อตเหนือชั้นช็อตเทพๆนั้นไม่ได้มีแค่เทนนิสนะฟุตบอลก็มีอ่ะดูครับดักลาสคอสตานี่เป็นนักฟุตบอลบราซิเลียนของทีมบาเยิร์นมิวนิกในเยอรมันนะครับดูใช้สองเท้าหนีบบอลแล้วกระดกโอ้โหแฟนๆในสนามเฮกับทักษะสุด Amazing กันใหญ่ถึงขนาดคนพากย์บอกว่าเป็น Brazilian Magic หรือว่าการร่ายเวทมนต์บนฟลอร์หญ้าในแบบสไตล์บราซิล แล้วก็แน่นอนหากพูดถึงการโชว์เทพไม่มีใครจะเจ๋งไปกว่าคนนี้แล้วคุณผู้ชมนักบอลที่คนรู้จักกันมากที่สุดในโลกคริสเตียโนโรนัลโด กองหน้าโปรตุเกสของเรอัลมาดริดสับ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 โอ้เห็นแล้วอยากกินหมูสับเลยนะเนี่ย แม้กระทั่งในวงการบาสเกตบอลคุณผู้ชมตำนานแหมอย่างไมเคิลจอร์แดนเนี่ยนะครับ ครั้งหนึ่งกำลังจะยิง free throw หรือว่าลูกโทษนะฮะคู่แข่งบอกเอ้ยเก่งไหมฮะหลับตายิงดิฮะฮะฮะไมเคิลจอร์แดนจัดไป หลับตายิง ลงด้วย แล้ววันนี้พิเศษสุดครับแชมป์จัดไปใครอยากจะมีโอกาสบินไปประเทศอังกฤษเป็นเมืองตัวพ่อของสโมสรที่เจ๋งที่สุดในอังกฤษคือสองทีมก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งสองทีมนี้อยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์หากคุณดูแชมป์จัดไปคุณมีสิทธิ์บินไปชมบอลที่อังกฤษที่เมืองแมนเชสเตอร์แบบฟรีๆพร้อมกับเงินรางวัลนะของเงินรางวัลมากกว่าสามล้านบาท
อืม อืม ดูแขนเราด้วย
เดี๋ยวดูรายการเราให้ดีเดี๋ยวเราจัดไปอย่างแน่นอนช่วงหน้ามีอะไร
ใช่แล้วค่ะส่วนช่วงหน้าดูจากการแต่งตัวของเราสองคนนี่
อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วช่วงหน้านะคะห้ามพลาดกับเบื้องหลังการเป็นแชมป์ของทีมนี้ว่าเราจะฟิตกันขนาดไหน กับแชมป์จัดไป